สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมพาทุกคนเนี่ยมาดู สวนครัวของผมเล็กๆนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ผม ล้อมนะครับโดยใช้ไม้ไผ่ตัดมาเพื่อที่จะล้อมไม่ให้ไก่เข้าสวนนะครับทางด้านนี้เป็นไม้ไผ่ที่มัน ตายแล้วล่ะก็เอามาล้อมนะครับมันยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าพอมันไม่พอนะครับก็เลยได้ตัดไผ่สด ก็คือลำไผ่ที่เขียวๆจากกอมาเลยนะครับ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งผมตัดมาตามที่เห็นครับ ก็ไม่อยากจะอธิบายครับว่าการปลูกไผ่ไม่ได้ยากครับเพียงแค่เราตัดลำมาแล้วก็ฝัง ถ้าดินมีความชื้นก็จะเป็นแบบนี้เลยครับขึ้น ก็แสดงว่าเรามีไผ่แล้วนะครับไผ่กิมซุง นะครับยิ่งแถวๆนี้ความชื้นตลอดนะครับถ้าความชื้นตลอดหน้าฝนไม่ต้องห่วงครับก็จะมี หน่อไม้กินตลอดแล้วฤดูแล้งก็เหมือนกันก็จะมีหน่อไม้ตลอดไม่ใช่เพียงแค่กอเดียวครับเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งด้านนู้นครับ จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะปลูกไผ่ครับแต่ว่าเอามาทำเป็นรั้วแล้วมันก็ขึ้นนะครับก็เป็นแบบนั้นพอมันขึ้นก็ปล่อยไว้เลยครับ เพื่อที่จะแบบอย่างน้อยๆ มือหนึ่งคือเป็นร่มเงาครับสองมันก็จะ ทำให้เราได้กิน หน่อไม้ได้ด้วยแล้วด้านนี้ครับนี่โอ้โห มะเขือเทศพ่อกับแม่ท่านได้ปลูกไว้เนี่ยครับลูกละเนระนาดเลยตามที่เห็น เดินก่อนที่จะไปถึงไผ่ครับมาดูมะเขือเทศก่อนครับนี่เยอะแยะเลย เต็มเลยครับกินไม่ทันเลยครับตอนนี้นี่ครับ ทำส้มตำผัดนั่นผัดนี่ เยอะเลยนะครับตามที่เห็นนู่นครับ โอ้ดกมากครับอันนี้เป็นมะเขือพันธุ์ไหนไม่แน่ใจมะเขือเทศพันธุ์ไหนไม่แน่ใจน่าจะเป็นพันธุ์ราชินีอะไรของเขานะครับนี่ไม่น้อยนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ด้านล่างนี่คือสุกเยอะแล้วครับนี่จนเน่าละไม่ได้เก็บนะครับ นี่ครับมันเละละมันเน่าละ ทางด้านล่างนี่ครับโอ้เยอะเลย ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกันโอ้ลูกกองกันเลยครับ นี่ ดูเอาเองแล้วกันนะครับนี่ลูกกองละเนระนาดเลย ไม่น้อยนะครับ นี่อันนี้ก็ลูกสุกที่สวยเยอะแยะเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะไปดู ไผ่นะครับนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ต้นที่มันตายมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แข็งแรงครับเราสามารถใช้ได้หลายอย่างครับถ้าเป็นไผ่นี่ครับ เอามาปักไว้นี่ครับขึ้นแล้วครับติดนอ นะครับพร้อมที่จะแบบเป็นลำเป็นกอแล้ว นี่ครับเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับแค่เอามาเสียบฝังเฉยๆนะครับถัดจากนั้นตรงนี้ผมทำเป็นค้างบวบนะครับนี่ ลำนี้ ก็เห็นไหมครับ <laughs> ติดแล้วครับ ปลูกง่ายๆครับไผ่กิมซุงไม่ได้ปลูกยากอะไรเพียงแค่ฝังลงไปแล้วมันมีน้ำมันมีความชื้นมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะมีหน่อมีอะไรขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไว้หรือเปล่าแต่ก็รอดูนะครับ ถ้าในกรณีที่มันไม่รกก็จะเอาไว้แต่ถ้ามันรก ก็คงจะต้องตัดแต่งกิ่งให้มันเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเอาออกประมาณนั้นแหละครับรอดูก่อนตามสถานการณ์แต่ที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเนี่ยครับ อย่างนี้น้อยมีร่มเงานะครับเห็นไหมครับผมก็จะให้มันขึ้นเป็นค้างบวบแบบนั้นแหละตอนแรกครับที่ทำแต่ว่าตอนนี้ เป็นต้นขึ้นมาซะละตรงนี้ก็จะเป็นสวนครัวเล็กๆครับผมก็ได้ปลูกข้าวโพดลงไปก็โตแล้วนะครับข้าวโพด ตามที่เห็นเพราะว่า เราลดผักลดอะไรก็เลยคิดว่าข้าวโพดน่าจะอยู่ได้ก็ปลูกขึ้นไป เล็กๆน้อยๆครับสวนครัวนะครับตามที่เห็นนี่แหละนะครับมีผักบุ้งมีต้นหอม มีพริกมีมะเขือแค่นี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับชีวิตเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ตามที่เห็นครับนี่มะเขือก็กำลังออกดอกพริกก็กำลังสวย นะครับตามที่เห็นนี่แหละนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้สวยมากครับเพราะว่าเป็นน้ำบาดาลถ้าเกิดว่าเป็นน้ำพวกห้วยหนองคลองบึงมันจะสวยกว่านี้นะครับ พาทุกคนได้มาดูกันเช้านี้ที่สวนครัวเล็กๆของผมครับ สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนครับสวัสดีครับ เสียงนกเสียงอะไรบรรเลงเป็นเสียงธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ ความเขียวขจีที่สวนผม